เออนั่นแหละ เรียกด้วย
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
ทำอะไรวะ
ยกยก
ไหว
ฟิวเก็บนะ
อ้วน
ไม่อ้วนนะ
มาดูข้อ
มันต่ำสุดแล้ว
อย่าเล่นโต๊ะดิอุ้ยอุตส่าห์จัดกล้องไว้ตรงแล้ว โอ้ย
มึงดึงลงมึงนั่งดิ
ยิ่งเทคโนโลยีการถ่ายทำยิ่งห่วยอยู่ด้วย
มึงนั่งดิเออ
เริ่มได้ยังเนี่ย
เริ่มได้แล้วฟิลอย่าแกล้งกูดิ
ไม่ได้แค่มึงอะ
ไม่
ข้อ38เขาบอกว่าให้เราหาเนี่ยหาเส้นตรงนะดูก่อนแล้วก็จดทีเดียวนะ
ครับ
หาเส้นตรง ที่เชื่อมระหว่างจุด2จุดมีจุด2จุด ความชันเนี่ยความชันเป็น0นะฮะ ของสมการนี้ นั้นหลักสำคัญที่เราจะต้องรู้คือว่า เรื่องความชัน ของสมการเนี่ยหายังไงก็คืออนุพันธ์ดิฟนั่นเอง นั้นหลักที่หนึ่งก็คือจะต้องจำว่านะต้องจำว่า ความชัน
เหมือนกัน
ใช่ก็คือให้เอาฟังก์ชันมา diff โอเคป่ะ
ครับ
แล้วเราก็มีฟังก์ชันอยู่แล้วโอเคป่ะเอามา diff เลยเนี่ยเรา diff ตัวเนี้ย diff ก็ diff 2ได้ละได้0นะ
0
ได้0 diff ตัวนี้ตบ2เจอ6 12 ใช่ใช่
12 x
12x นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น
x กำลัง
3x กำลัง
ใช่ใช่ตบ
สอง
สอง
3มาก็เป็นลบ
3x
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 กำลังสอง
กำลัง 2 ใช่ป่ะแล้วโจทย์เนี่ยบอกไว้ชัดแล้วว่าต้องการให้ความชันมีค่าเป็นอะไร
กำลังสอง
เป็นศูนย์
เป็น0ชิปปากกาไม่ติดเนี่ย
ไม่
โอเคแล้วจับเท่ากับ0เนาะแล้วเราก็แก้สมการดูแก้สมการหน่อย อันเนี้ย ย้ายข้างก็ได้ย้ายข้างมาก่อนก็เป็น 3x กำลัง2ลบ
ครับ
12x เท่ากับ0ทันปะ
ทันครับ
นะแล้วก็ดึงตัวร่วมออก
โอ้
จริงๆเอา3หารตลอดก็ได้ เอา3หารก็ได้อ่ะ3หารปุ๊บก็จะกลายเป็นอะไรเป็น
เอา 3x
x กำลัง2ถูกไหมลบกับ4ล่ะ
4x
4x เท่ากับ0จากนั้นเราก็ดึงตัวร่วม x ออก
4x ออก
ก็จะกลายเป็น
x ลบสี่
ใช่ใช่ x ลบ4มีความรู้นะเนี่ย หน้าตาดีมีความรู้ สาวหลงตึม
อ๋อ
x เท่ากับศูนย์ x ก็ติด
โอ้ยไฟ
เดี๋ยวเขาออกสื่อหมด
โอเคโอเคห้ามเอ่ยชื่อให้ห้ามเอ่ยชื่อคลิปนี้แนะนำเว้ยเชี่ย x เท่ากับตัวนี้ได้ล่ะ
สี่
ได้4กับตัวนี้เวลา0ใช่ก็แสดงว่ามี x 2ตัว
ครับ
โอเคปะ แสดงว่าที่ x 2ตัวนี้เนี่ย ที่ x 2ตัวเนี้ย ทำให้ความชันมีค่าเป็นอะไร
ความชันเป็นศูนย์
เป็น0โอเคปะแต่ว่าจะสร้างสมการได้เนี่ยมันมีแค่ x ไม่ได้ต้องมี y ด้วย
ครับ
ใช่ไหมนั้นเราก็ต้องเอา x 2ตัวเนี้ยไปแทนค่าในฟังก์ชันตัวเนี้ย เพื่อหา y ออกมา นั้นหน้าที่ของเราคือว่า ก็เอา x เลข4ไปแทนดู
ครับ
ใช่ไหมว่าขณะที่ x เท่ากับ4เนี่ยเดี๋ยวพี่เอา4ไปแทนในเนี้ยช่วยคิดนะ
ครับ
4กำลัง2ได้
16
16โอ้ชิบหายแล้ว16คูณ6เรื่องใหญ่แล้วในใจ16คูณ6เท่าไหร่
46
4 6เหี้ย
96
96นี่ ได้96เอางี้อาจจะไม่ทัน โคตรเกรงใจเอางี้
ผม
F4 แล้วกัน F4 แล้วกัน F4 F4
ผมคิดเลขผิด
ขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็6คูณกับ4 กำลัง
เออสี่
กำลังสอง
2 นะแล้วก็ลบกับ4กำลัง
ครับ สาม
3อ่ะอันนี้ใหม่16คูณ6ได้96นะ
96ครับ
96 96บวก2
98
98ตัวนี้64เนาะ โอเคนะมันก็จะมาเท่าไหร่
เอามา 32 34
โอ้ยเหี้ยต้องทดเลยเหรอ เลขโง่ๆ
เอาก็เดี๋ยวมันผิด
34
สามได้
อีกไง
34
โอ้ยจะสอบแล้ว
แค่ฝ่ายกดเครื่องคิดเลข
ได้ 3 4
กด แย่เลย
ครับ
เฮ้ยไม่ได้เว้ยพูดจาเรียบร้อยเป็นเด็กเป็นเล็ก
กดมาเข้าไป
คุณลืมเลยถึงไหนนะ
อะไรนะอะไรนะกดมาแล้วนะ
อย่าขำดิ ยังไม่จบก็แปลว่าถ้า x 4ใน y เท่าไหร่
ได้ y 34
y 3 4 ใช่ไหมแสดงว่าจุดแรกที่เราได้คือ x 4แล้วก็ y คือ
y 34
สามสี่
3 4ใช่ป่ะนี่คือจุดแรกแต่มันยังไม่จบมันมีอีกจุดหนึ่งก็คือที่ x เป็น 0 x เป็น0นี่ง่ายเลยก็แทน0 เข้าไป
ครับ จุดสอง ครับ y เป็นสอง
y คือ2ใช่ป่ะก็จะกลายเป็นว่าอีกจุดนึงก็คือ0ละ
ครับ ศูนย์ y สอง
ศูนย์สอง
0 2แต่ว่าไอ้ที่โจทย์ต้องการเนี่ยคือต้องการสมการเส้นตรงที่ผ่าน2จุดนี้
ครับ
โอเคป่ะอ่ะพี่จะตั้งชื่อจุดหมายเลข1กับจุดหมายเลข2เขาต้องการเส้นตรงที่ผ่าน2จุดนี้ โอเค วิธีการหาสมการเส้นตรงก็อย่างว่าก็มันจะมีวิธีการของมันก็คือเผื่อบางคนลืมแล้วเอาสูตรนี้ไป จะหาสมการเส้นตรง ก็คือเขาบอกว่าให้เอา y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ
x หนึ่ง
x 1นี่คือวิธีการหาสมการเส้นตรงใช่ปะแล้วเราก็แค่แทนค่าเนี้ยแทนค่า x 1เนี้ย ด้วยจุดแรกก็คือ4 y 1ก็เท่าไหร่
34
3 4ใช่ปะส่วนตัวนี้คือความชัน
ครับ
นะความชันเขาบอกว่าให้เอาอะไรนะเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x
แล้วแต่ x
เดลต้า y คือจับ y ลบกันอะ เดลต้า x คือจับ x ลบกัน
ครับ
โอเคปะ
ครับ
ก็ได้แล้วก็ไปหา
จะเอาไหนอันไหนอันไหนอันไหนตั้งอ่ะ
เอาไหนลบอันไหนใช่ปะอันไหนลบไหนก็ได้แต่ว่าอย่างเช่นสมมติว่าง่ายๆแล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอา3 4ลบ2 3 4ลบ2ก็จะต้องเอา
สี่ลบศูนย์
x ใช่4ลบ0หรือถ้าเกิดบางคนจะเอา2ลบ3 4ก็ได้
ครับ
ก็เป็น2ลบ3 4
ผมก็ไอ้
แต่ว่าข้างล่างต้องเป็น 0ลบ 4 ได้เท่ากันอยู่แล้ว
ศูนย์ศูนย์
ติดลบตัดลบ
โอเคปะ
ครับ
เอาละคราวนี้
ไม่หรอ
แต่ว่าอยู่ในห้องสอบอะ คือถ้าเกิดใครบางทีมันจำไม่ได้ว่า สมการยังไงความชันหายังไงใช่ป่ะ
ครับ
คือใช้ความคิดอย่างนี้ว่า คือเส้นตรงที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องผ่าน2จุดนี้ ก็แค่เอาอีก2จุดนี้ไปแทนในสมการ
อ๋อ
ถ้าเป็นจริงก็ใช่
จริงข้อศูนย์
ใช่แทนเข้าไปอย่างเช่นบางคนแบบ แม่งเลือกตัวนี้ไปแทนเลย
นี่
โอ้โหเชี่ยตั้ง34เดี๋ยวคิดเลขตายหาเอา0 2ไหม
02 ครับ
นะแทน x 0 y 2เข้าไปข้อไหนเป็นจริงมาดูกัน x 0 y 2มองง่ายๆ x 0 y 2ข้อนี้ได้
ได้
เห็นไหม x 0อันนี้ตกรอบ
ได้ ได้ อันนี้ครับ
ชี้ตกรอบจริงป่ะตกรอบไม่ได้
ตกรอบครับ
x 0 y 2ข้อนี้ได้
ได้
ตกรอบ ชี้นี้ตกรอบเห็นไหม
ตกรอบ
เดี๋ยวแค่นี้แล้วถามว่าเอ้าเยี่ยเข้ารอบ2ช้อยเอาตัวไหนเอาเชี่ยมันมีจุดหนึ่งอะ
กาแม่ง
มีจุดหนึ่ง
ครับ
ก็ไปใส่อย่างเช่นถ้าเกิดเราสนใจตัวนี้ทำไมเอาตัวนี้เพราะมันคูณ4มันง่ายกว่า
ครับ
ใช่ไหมแทน x 4 4 4เท่าไหร่
16
16 y เราคือ3 4ถึงไหม
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงตอบข้อนี้ มันต้องมาคิดมากมันต้องมานั่งตรวจสอบว่าถูกจริงหรือเปล่าพอเยี่ยนี่ผิดไปละอันนี้ถูกเลย
อืม เออ ถูกใช่ถูกแน่ๆเขาคิดเลย
โอเคป่ะ นั้นสรุปดีกว่าสรุปเดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าอะไรบ้างต้องจดจำนะจะเขียนให้เป็นตัวเลขไว้ว่าสำคัญก็คือ1นะครับก็คือเรื่องของ1ก็คือความชันนะความชันที่จะบอกว่าตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ย อันที่1คือ ความชันก็คือ f อะไร f diff
F diff
เดี๋ยวถ่ายอะไรให้นะจะได้รู้ว่าตรงไหนสำคัญนะครับ
โอคอนเนอร์
ความชันก็คือ f diff ขั้นแรกโอเคนะ เช็คไม่มีอะไรละจบแค่นี้ <laughs> ก็ diff ดิ diff ไปจัดเท่ากับ0ก็จบแล้ว
ดิฟดิฟแล้วปล้นอะไร
ใช่ไหมแต่ว่าปัญหาคือว่า เราเนี่ยจะสามารถได้คำตอบได้อย่างรวดเร็วยังไงเพราะบางทีบางคน diff เป็นรู้ความชันแต่หาสมการเส้นตรงไม่เป็น
ครับ
แต่เราแค่มีความรู้ว่าถ้าเส้นตรงผ่าน2จุดนี้ ถ้าเราเอา2จุดนี้ไปแทนในสมการต้องเป็นจริงโอเคปะ
ครับ
จบ ที่เหลือก็จด
ดิฟ ดิฟ เออ อืม